ดีครับผมครับสำหรับ EP นี่ก็มาพอกันคือเก่าครับ ครับน้องๆครับมากินปลาครับ EP นี่ กินปลาสาของทีมงานเสาไม้แดงครับผม
สวัสดีครับ ไม้เก่าเสาไม้แดงครับ ทีมงานเนี่ย ตึกแหครับ น้องเก่าครับ
ทางไหนครับ
โอ้มาครับทีมงานเหมือนเดิมงานเก่าแล้วครับเสาไม้แดงคือกันครับ ไม้เดิม ที่ลิ้นนั่นคือแจ้หน่อยรีบ
สำหรับคลิปนี้ก็มากินข้าวหน้าครับหาปลาจีครับผม
Water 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 feed แฮ่นี่เขาเอิ้นจั่งใดวะ แฮ่ ลงตึกแฮ่ มีแท้ ไปอยู่ซ้ายตัวนี้
มันลงกลาง
เหลือแต่ปลาข่อครับนี่
เป็นแอ่งอยู่ในนี่ อยู่ในแอ่งหนูจ้ะ
หลายกว่านี้อยู่หน่อยหนึ่ง
ยังได้ค่ายออกว่าหนึ่งสิครับ
มันอยู่วางคือ
ก็เกี่ยวว่าอะไรอยู่ อุ้ยนี่สู้สู้สู้กินเลย กินเลย
ก็บ่
เออพอกินกิน
เรียบร้อย ได้แล้วพี่น้อง เต็มๆครับ
กินเลยกิน
น้ำละตัวหนึ่ง
ข้าวเบิร์นปอ
ง่ายไปนี่
แอนแอนแอนพี่น้อง
เออ
สุดยอดครับ
เจ้าพูดไปทางมึง
มันมานครับผม
หันบ่ถึกทางแล้วจ้า เพราะว่ามันยังเห็นพี่กายนี้
เอาละครับผม
ใส่ละหัวเป็น
กัดแท้บ่
กัดเลย ดูครับผลงานเสาไม้แดงครับ ผลงานของเสาไม้แดง ปลดบ่ได้ครับ เอาขึ้นเบิดแหก่อนดีกว่า ปีนแหได้นี่นะ ส่ำกันครับ เท่ากันเลย
ยกโชว์ครับ
โอ้ ปลาเข็งน้อยนะครับ โอ้
โอ้ ถือก็ถือใหม่
จัก
สิว่าแตกบ่แตกดอกนี่ แนวผ่านมาใหม่
ความสีก
ช็อตนี่ ปลาข่อเฒ่าโลดช็อตนี่
หาอยู่หากินครับ แบบวิถีอีสานครับ ลงสาครับ กินปลามื้อนี้ กินปลาทีมงานเสาไม้แดง
จะผ่าน
จะผ่านก็ผ่าน บ่ถืกจักเทื่อ ฮะ มันต้องมีจักตัวหนึ่ง ปลาดุกคือบ่เห็นได้วะ
โอ้ ใส่อยู่ในตัวเท่าแขนมันได้ก็แม่น
โอ้
ใส่ผู้ละตัวได้ก็มัน ข่อยบ่กล้าจับข่อย อันตราย
โอ้ย มันคือแปน งานบ่เนาะ
บ่ติงบ่เม็ด สามได้อย่างนี้
โอ้ย
โอ้ย เขาคือได้
ถ้ามาไม้แม่แดงกับไม้แม่แดงคือแปนแท้ จักเนี่ยไปน้องเฮาหันบุ้ย
น้องเจ้าแซ่นั่นน่ะบ่
เอ้เลย
เออ
น้องหิมทางหันเด้
เออแม่น
แล้วเนี่ยบ่มีดอก
เจ้าไอ้เจ๊ก
โอ้ยพลาดแล้วครับเดี๋ยวนี้พลาดแล้ว
ผมต่อให้สามครับ
ไปย้ายน้องครับย้ายน้องบาดนี้
เอาเบิดแล้วบ่น้อง
เอาเบิดแฟนเอิดเติดแล้ว
เปลี่ยนไม้ครับผม
ไปเอาไม้ปลาดุกครับบาดนี้ เอฟซีว่าอยากเบิ่งหน้าปลาดุกว่าซั่น เห็นแต่หน้าปลาตะเพียนกับปลาข่อ เบิ่งหน้าปลาดุก นี่แหละลงไปได้ บรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนา แดดฮ้อนๆ ครับ โอ้ มันคือสิกินกล่อมแท้น้องนี่
โอ้ย
เอ้อ มีหอนนกกดบาดนี่ ถังปลาครับ ถ้าให้พี่น้องเบิ่งแน่ถังปลา เต้นลงน้ำนี่เฮ็ดจั่งใดนี่
ขึ้นมาถึง ขึ้นมาถึง
ผู้ละบาทก็ฮู้เรื่องนะครับ
แหมึงผู้เดียวก็เต็มแหเลย เต็มสระ
ขอบใจจริงๆ
โอ้
ก่อนรอบ
ยิง
โอ้ เท่าขึ้นหลาย
เราไปกินเลย
บ่มีปลานะ ปูนแม่นแก่ตัวนั้น
บุ้งเอาไปเบิดแล้วบ่จัก
อุ้ย
อุ้ย ไหว
ไข่เด้นี่
อุ้ย เจ้าบ่ต้องห่วงเนาะ
มาได้เท่านั้น
เปีก
มาเจอแล้วครับ มาเจอแล้วครับ
กูกำลังสิลงน้ำ
เอาละครับผม
แต่ปลาดุก
ฮัลโหล นั่งอยู่
เอาถังไปใส่เลย
ได้พุ่นละ กำลังกินข้าว กำลังสิกินข้าว
เอาบ่ได้ซ้ำ ปลาดุก
หักเงี่ยงขาหนึ่งไป เมื่อนั้นโยกโกเฮ็ดแนวนี่สิได้
เอิ้นอยู่ ปลาดุก
โอ้ย ก็สิได้เมว่าคือแม่นว่า
เปิดที่บ่หอยมันบ่มี มันเบิดอีหลีสิ ยังกินมัน ตายมัน
แล้ว
บ่คอยตายบ่คลอคะเลเนี่ยบ่เห็นน่ะ
แม่นเบิด
อะกุย
เสร็จเรียบร้อย
มันสิเป็นไหนรอด มันอยู่ที่สีมือครับ
ยกโซ่
มันอยู่ที่สีมือ
หักคอมันซะก่อน
หักดอกคอมัน จับเหงือกจับเอามือแดก
มือแดกเข้าเหงือกมันก็เลย
ว้าว
ตำกูแหละ
โอ้ย
ว่าแต่มันอยู่ที่สีมือ
มันตีนี่ยิงกับบ่ได้ นี่ ได้แล้ว
อยู่ในมือกูนี่
เออปลาดุก
คนละโตเดี๋ยวนี้ บาดนี้อยู่ที่สีมืออีกคนละโต
คนละโต
ป้า
เนี่ยเส้นละ
ตัวอยู่ไส
วางน้ำมือ
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแต้มที่สองนี่ตามมานำก่อน
ไปแล้วบ่ ไปหาใจเลย
แต้มที่สองแกตามมานำก้นติดๆครับ มันอยู่ที่ฝีมือหรอกครับ การจับปลา บ่ว่าสิจับหรือปล่อยนะครับ จับปลานี่
โอ้ย
บ่ว่าสิจับหรือปล่อยนะครับ สวยงามครับ ใส่สวย
ใส่สวย
มันนี้เต็มของเก่า
โอ้ย เบิ่งน้ำเขาสิว่า โอ้ย น้ำ
บ่ปานใดดอกครับ ก็พวก
เขาเบิ่ง
บ่มีเงี่ยง
ยามมันออก ว่ามันออกหน่อยที่ขึ้นมองเล็กน้อยมื้อนี้นั่งระวังปลานั่ง
พอแล้วครับ ปลาดุก
แต่ละ กูหิวเมื่อแต่ละเทื่อกูเอาใส่นี่ เอาเต็มแถวนี่ได้ลีบ่ค่อยถือมันได้ยามลีจังเลยนะ ออกแต่ในหนทางนี่ โอ้ย
ปลาดุกใส่สวยงามครับ เหลืองครับ แบบเหลือง
หักเงี่ยงข้างบนอีกแล้ว
หักเงี่ยงข้างบนครับ
เรื่องดีๆ น้องงามดีว่ะ
เอ้า เนี่ย บ่ได้หักเงี่ยงละข้างหนึ่ง
มันไข่แล้วบ่ ไข่แล้วบ่
บ่ไข่นะ ใส่แล้วเนี่ย ใส่จ้ะ
จิ้มขึ้นไปพูด
โอ้ย ก็ย้อนจะสิเห็น
เอาไม่ใหญ่ เอาใส่ให้แน่
เอาแก้วมาเลยนะ
อยู่หม่องเดียวกัน สงสัยไปวางไข่อยู่
ยัง
ย้อนจะสาแต่ปลาดุกพี่แคนเพิ่น เออ สองตัว ตั้งอยู่ในถัง เอาอยู่หม่องเดียวกัน
เห็นบ่แล้วบอกปลาคอ
เลย
ยังว่าอยู่นี่ มีซีรีส์อยู่
เดี๋ยวมันก็เจอเฮา
มันก็เจอ มันบ่ทันได้ออก
ท่านได้กินจีปลาจักเทื่อได้เอาเบาปีนี่ขนาดเขา
โอ้
เออ
โอ้ เต็มมือเลย
บ่ออก
โอ้
โอ้ เทศแต่กัน โอ้ย อย่าหลุดมือเด้อ
มันสิได้เว้าคือเด้อ
อย่าหลุดมือเด้อ มันสิอายเขา ใส่ใหญ่ครับเที่ยวนี้ โอ้
เองในบ้านเยอะๆ ไหน
ใส่ใหญ่เด้อครับ
เงินลายปาน
สวยๆ ครับ
ปลาข่อต้มมื้อสี่โตรุ่นมีแต่เจ็ด ปลาดุกอีกมีแต่รุ่น ใส่
โอ้ย ตำเบิดแห้ง
ใส่สวย ติดแหเจ็ดบ่
บ่เบิดอีกเด้นี่ อาทิเบิดแล้วบ่จักปลาข่อ บ่เบิด ปลาดุกนี่ยัง
เก่าเฮานะ
ครับผมครับ หลังจากหาปลาแล้วครับ กะมาล้างโต๊ะครับผม ล้างโต๊ะเล่นน้ำใสๆ ครับ
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวขึ้นบัดนี้สิไปเฮ็ดกินครับ ไปเผาปลาครับ รอติดตามครับผม
เนี่ยอยู่ซ้ายละบัดนี้
เดี๋ยวปลาข่อจักโตนะ
ห้าโตครับ
เป็นอะไรสุดยอดเลย เป็นยินดาก้อนคือใส่
ไปครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ไปเผาปลากินครับบัดนี้
หอย มาเลยพี่น้อง อ่อมหอยมื้อวานนี่
อ่อมหอยมื้อเช้า
คักเหรอ
สุดยอด อ่อมหอย บ่าวแม่น เสาไม้แดง ใส่หยังก่อนนี่ ใส่กบบ่
กบ
โอ้ ใส่กบ
กบไง
กบง่าย
ร้านที่ใส่ค่ะ ก็เป็นกระสือใส่สินนะ มีแซ่ใส่ก้อยก็มาซื้อ
นี่ทีมงานเสาไม้แดงครับ ไม้เก่าเสาไม้แดง
ลั่นก้อนมันซะก่อนครับ อึ๊บ นี่ ลั่นก้อนแล้วก็แหย่เข้าปากเลยครับ บาดนี้ วิธีเฮ็ดปลา
นี่แหละผู้บอกตัวมันหกขานี่
โรยแล้วเว้ย
หกขาแปดขานี่
นายพรานครับ นายพรานของเสาไม้แดงครับ
รีดข้าวครับ การรีดข้าวออก เดี๋ยว เอา บุ้ย ข้าวอีหลี
โอ้ย บ่ยังดอกเกลือ
เอ้า นี่คือเกลือข้าวก่อน
โอ้ย เฮ็ดดีๆ เฮ็ดแบบดี
หูกที่
ด้วยกันครับ ทำงานร่วมกันครับกับทีมงาน เดี๋ยวจักหน่อยสิเฮ็ดช่องให้เพิ่นอยู่ เสาไม้แดงก็บ่ทันมีช่องคือกันอยู่จักหน่อย บ่เกิน สงกรานต์ ได้เรื่อง
เอาน้ำปลาลงมาใส่
ครับสุกแล้วครับ เมนูเที่ยงครับ
เอาน้ำปลาถิ่มมานั่ง
เพิ่นก็ทอดน้ำมื้อแลงเก็บเรา
ทอดทอดทอด
เด้อ พี่น้อง
เผาปลาเผาปลา
เผาปลา
ยกแล้วดิละตัวบักใหญ่นี่
ไม้เก่าเสาไม้แดง
ยกเนี่ยตัวนี้ยกใส่ได้บ่
ลูกตัวใหญ่ๆพุ่น
เผาตัวใหญ่ๆเลย
นี่ครับ เป็นเป้ง ก็ว่าไป ว่าน้ำเขาซื่อๆดอก
นะครับกินข้าวกันนี่
หาง
บักละ เข้า
กินดอกถูกก่อน
ดีมันในพยาบาลมันห่อน
เอาไปอีดาวหรือบ่
มา ไปแล้ว
แสบคือกันเอาเลยนะ
นั่ง
กูเอากระโปรงมาพามาให้
คุณจานลูก
เอาไปมา
ลูกมึง โตบ่หลอดดอกบ่คือบักกอกนะ
คือแล้ว
บักกอกหัน
นั่งหาเงินแค่ค่ะลูก
ปานนี่ฮะตีมันหักข้อแล้ว หักข้อกินใส่ล่ะ อะ
นั่งกินหาเงินแค่ค่ะลูกไปปลาดุก
แค่นี้ มาแค่นี้
นั่งลงเห็นจับ
ไปหางมันจะไปเบิด
เอานั่งนี่นั่งโอ้
โอ้
แบบหลอกออกเลย
นั่งบนต้นหางมัน
หนัง
ดี
เอาลูกนั่งนี่ เออเปลือกมันเหนียวไปไปไป
เนี่ย ใส่มันคักขนาดเลยนี่
แม่ละตัวหัก
ไก่อ่อน เกียโคก
น้ำจับ
พอดีเนาะ
ดีบ่แม่นตัว คือแบบรอบเก็ตออกเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวมันก็จำดี เพิ่งอยู่ทางเจียง
เดี๋ยวคมนะ
แก้วตัวนั้นก็เฮ็ดไว้ 3 มื้อ
นี่ล่ะ เบิดมื้อนี้ละ
หมักหมม แต่เราก็ยังดอง
เฮ็ดแบบเรา
มาใส่อะไรอย่างเงี้ย
บ่เฮ็ดแบบ
แดงแน่เพิ่ง
ปลากินตอนนี้ มันขมเด้
เด้อครับ เด้อครับ
ไว้สูตรเดียวกันก็สูตรเป็นหก
แล้วครับพี่น้อง นี่คือว่าลูกมันเอากับปาก
ตุ้ยครับ
ตุ้ยหน้ามัน
เด้อ หน่อยยังแอร์บ่
หน่อยก็แอะแอะจ้องจ้องเดี๋ยว ไอ้เห็ดอยากจ้อง
ไอ้บอกป้าสองคนน่ะ
มันจะเต็มยามเด้
บ่ ว่าเป็นแว่ว่าตอนมา
หลายส่วนนี่แหละ แว่คนละสองลูกแล้วก็ไปเอา
เหลืองๆ เนาะ
กินปลาดุกตัวเดียวก็อิ่ม บ่พอโตซ้ำ หามันหมด ไอ้บ่ทูเขาคุยปลาหาย คุยบ่
เที่ยงก็มีนะตอน
ก็อยู่มั้ง
อยู่เขาหน่อยเด้าก็มีหามาแม่ เดี๋ยวมันกินอยู่เที่ยงอ่ะ
กิน ราจำอยู่บ่แจ่ว
จำแก้ว
มือว่าซะ
เข้าอยู่ครับ น้ำ
ป้ามันยาย
เออ มันแม่นมาก
มันเป็นตากินเบียร์ก็โก
เนาะ ไปครับ
แบบตะหนวดเลยนี่
ที่เฮาก็กิน
แบบตะหนวดก็พวกยายทุกอัน แกงหอย แกงหอย เอา น้อง
พ่อว่า
น้องงัวบ่กิน
ก็มือนะน้อง นี่เนาะ นี่ก่อนเนาะ